สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้ มาพี่น้องมา ตำหอยครับพี่น้อง มื้อวานนี่ก็หอย มื้อนี้ก็หอย มามื้อนี้หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จักเห็นบ่เห็น เอา กรุบๆ โลดพี่น้อง ใส่กับหมากผักไซน้อย หมากมะระขี้นกที่บ่าวท้าวกินมื้อนั้น โอ้ เป็นตากรอบแฮงเด้อพี่น้อง บ่ทันแก่คัก พอดีเลย กับผักโหระพา กับนี่ ผักนี่ สาวสีบ่มัก <laughs> ผักกาครับพี่น้อง กับบักถั่ว กับดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวออกเลยเด้อครับเด้อ นี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวจุ่มๆ นะครับ เอามากินดิบโลด กับผักชี กับผักคะน้า มา บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง จวดโลดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนครับ หอยเชอรี่ใหม่ๆ กรุบดีขนาด มื้อวานก็หอยใหญ่ มื้อนี้ก็ลองเบิ่งใหญ่ๆ อีก เอาเบิ่ง โอ้ ปากมือ ใส่ผักนี่ตัวพี่น้อง ผักขา นี่ครับ โอ้ย แดดก็ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตก แต่บ่ตกดอก คือมื้อนี้ ฟ้ามืดมาแล้วทั้งคน เอามือ <laughs> หน่วยใหญ่หลาย ฝูงตำกับวนดีครับ เหงื่อออกเลยบัดนี้ ลืมคักลืมแน่ ลืมทิชชู่พี่น้อง บินวนดีแท้ ฝูง เสร็จก่อน ฝูงบินต่ำ บินไปบินมาอยู่ โอ้ นึกว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง <laughs> จอดรถคุยกัน หลับตาฟังนำ มันจั่งคักอยู่พี่น้อง มดคันคือกัดดีแท้ มานั่งใส่ฮังมัน ฝูงบินต่ำก็คือบินดีแท้ โอ้ย แต่บ่ลงมานี่เด้ ย้านแสบตาบ่ หอยเชอรี่ต้มใหม่ๆ มันกรุบๆ อยู่พี่น้อง กินโยๆ กินฟัง ยอดผักขา แสบตาเด้อเจ้า เบิ่ง เบิ่ง เด็ดเอายอดมันก่อนพี่น้อง เอ้า เหี่ยซ้ำ มันเป็นมืดๆ พี่น้อง ยามมัน เพราะหยัง ตะเว็นมันตอก มันส่อง เจียวนี่ก็แซ่บ บินมึงๆ ล่ะบัดนี้ ไว้ข้างๆ เนาะ โอ้ ยอดมันใส่อันแกงหน่อไม้มันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดก็บ่มีพี่น้อง ช่วงนี้ยุบเบิดแหละ หายาก เบิ่ง ผักชี ยุบบ่เนาะ มาหลายแล้ว เอา ยามมันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันครับ ยามฝูงบินต่ำ เบิ่งฝูงบินต่ำเป็นยามพี่น้อง กรุบๆ ดีครับ พี่น้องไปลองเบิ่งเลยครับ ต้องเป็นหอยใหม่ๆ ถ้าสมมุติว่าหอยผ่านการแช่แข็งมาแล้ว มันสิเหนียวครับ ฟังเบิ่งติตัวนี้ มันสิแบบกรุบๆ พอดีเลย เสียงช่างมันเคาะเหล็ก <coughs> เพิ่นมาเฮ็ดเถียงนาพี่น้อง เฮ็ดเถียงนาให้บ่าวท้าวนี่แหละ สิออกมาอยู่นาเด้พี่น้องมื้อนี้ แต่กี้อยู่เฮือนพ่อเฒ่า มันอยู่ในบ้าน มันแคบครับ ลมเย็นช่วยๆ อยู่ อยู่นาบ่าวท้าวว่าบรรยากาศมันดีครับ ดอกกระเจียวใหม่ๆ หอมดี กินมาหลายปีพี่น้อง ดอกกระเจียวลืมท่งครับ สงสัยหูมันตำมานำผักนะ ผักขา ผักสุภาพเนี่ย โอ้ เทิงมืดเทิง ฝนก็สิมา <laughs> ถามว่าเผ็ดบ่ เผ็ดอยู่พี่น้อง <laughs> ฮ้องออกๆ เสย ซ่างว่า ฟังมันสิกึดๆ แล้วก็เสียงแข้วยำลงพี่น้อง มันได้อรรถรสอยู่นะ หากินแต่ยอดใหญ่ๆ มัน กินกับตำสะใบายนาง คักขนาดพี่น้อง มื้อใดเนาะ มื้อตำไหม ก้อย ก้อย แม่นบ่ บ่าวเฒ่ากินมะระบ่มื้อนั้น คักคือกันนะครับ ผู้มันตำกัน พุ้นนะ <coughs> คักคัก กรุบกรุบ แซ่บๆ หัวน้อยๆ นี่ก็กรุบๆ พอดี บ่หยังหั่น กินแต่ยอดมัน <laughs> โอ้ ของไฟแก่ เห็นบ่ ในแดงเลยพี่น้อง หน่วยน้อยๆ แต่ว่าในแดง มะระพันธุ์เนี่ย บ่าวท้าวปลูกอยู่บ้านครับ พอดีเด้ กินพอดีแซ่บ โอ้ย จังคือไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้มาจูดดากว่าจัก โอ้ย แซ่บๆ จวดๆ ครับพี่น้อง กรุบๆ เอ้า วนเวียนมาหาหอยครับพี่น้อง แนวคนมักหอยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ตำหอยเชอรี่นะครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง สาวสีก็ไปเฮ็ดงานนะครับ บ่าวท้าวใส่อยู่ใต้ฮ่มเย็นๆ นะครับ แต่ว่าฮ้อนเอ้า เอ้า แนวใดวะ <laughs> เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ